หมุนหมุนหมุน อึด โอ้โห บนขาสวยแท้ โอ้โห โอ้ยขอบคุณค่ะ เมื่อไรยังพอ
กินน้ำในเด้อผู้ใดเสกน้ำได้นะ
เอ้ยบ่ต้องห่วงดอก
น้าทงยังบ่มีน้ำเลย
อันบ่อึดน้ำเด้
น้ำก็แห้งเมื่อแล้วแถวนี้
เสกยามใดก็ได้เด้
น่ะเพิ่นว่าเพิ่นเสกน้ำได้เสกน้ำได้ก็ได้
<laughs> โอ้ยดอกเล็กแหกมันของมือนี่
เอาอยู่บ่
ปวกตาบ่
จักขวบยังเลย
มีเห็ดไข่อุ้ยหอม
หอมบ่
ปวกตาบตัวนี้ปวกตาบ
นั่นนะคะ
อืม
ไก่มันเคี่ยวบ่
นี่หยังไก่เคี้ยไว้
ไก่เคียนกไข่
กินไปเครื่องนึงเหรอ นี่ก็
หยังใส่กระตาบ่
<laughs> เฮ็ดอึดเนาะ เก็บผักเก็บหญ้าใส่ <laughs> หายากคัก ดอกนี้ก็จน เหลืองนะ ได้เป็นเสือปะ
ไว้บ่
หืม
ไว้ลงบ่ ไว้ลงคุณบ่บัด
อืมเห็ดปวกอีกแล้ว อือคือมีดอกเดียว บ่ขึ้น อืม บ่ขึ้นตาม นี่มันรวยนะจ๊ะมันหมานสุกคนเด้อ เอามันพอเฮ็ดแล้ว มันหมานเด้อ อะไรนี่ อืมเพิ่งเขากำอยู่บ่เนี่ย การเปื่อยเอาแต่ดอก เฮ็ดดิน มาเห็นบ่ เฮ็ดยัง อืมไข่ อ๋อ แม่อุ๋ยเห็นเห็ดกอ อืมเห็นไหนคือสิเอาไปเอาได้ บูบูบู หมุนหมุนหมุน หมุนหมุนหมุน อึด โอ้โห เบิ่งขา เพิ่งยังนี่ อึ่ง จุ่มแล้วพานี่ พาไปเอาดอกจุ่ม อืด อืมสวยแท้ โอ้โห ดูเห็ดไข่ โอ้ยก็มาเถ่าแทละบาน เมื่อนำได้บ่อู้ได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 ้ เห็ดทาด เห็ดเพิ่ง เพิ่งแสบด้วยนี่ เพิ่งอึงอยู่บ้านเอิญเพิ่งอึง อยู่พี่ โอ้โหเห็ดกอดอกนี้ อะไร เตนกบ่ คุณขอบคุณค่าล่ะ ดอกเดียวบ่
เดี๋ยวให้มา
นี่จะรุ่นบักลาภาพเห็นบ่น่ะ
เออเวลาครับนะ นี่เด้ล่ะครับ เฮ้ย เอาคนคือบ่เห็นน่ะปีปอบ
อิหยัง
แสดงว่านั่นเห็นบ่มูนี่สามดอก มาครับนี่
อ่าเดี๋ยวพ่อออมพ่อแกงแล้วตัวละนั่น
เอาแม่ครับ
<laughs>
มันสิเต็งโม่ข่อยมุน
เด้อ
แต่คนคันเห็ด
ใส่งูวะซ่านป้า
ดูแม่
เอาเฮ็ดปวงอย่างนั้น
ฮะปวกดอกเดียว
ที่ได้หลายนะ ที่ว่าดอกเดียว
มันมองละดอก
มันได้หลายหมู่เลยหุยกระไดได้หลายหมู่ตี
เออหลายหมู่ <laughs> หมู่ละดอก เออ
เอาก็เก็บเฮ็ด
ได้หาหมู่หกหมู่ล่ะติ
ยิ้มจนล่า
เออ
บ่อย่างนี้มันนั่งบ่ได้เขาบ่ให้นั่ง
โอ้เขาหามนั่งบ่ เออเออ
มากินเฮ็ดปวกแหมนั่งกันวะ
เออต้องก้มโกะบ่
ของก้มโซ่
โอ้ย
บ่มีบ่อยู่นี่ เออ
เก็บเอาเห็ดลิ้นจือนี่แหละ
บ่หยัง
เห็ดลิ้นจือ
เจ็ดต่อไหนเจ็ดต่อหยัง
จัก
ลิ้นจืดหินจืดแต่ว่าเขาดูต่อ
ต่อกินบ่ได้กับ
ได้ไหม
แอกแซกบ่ เบี้ยวหรือเปล่า บ่มีหมู
เอาไปใส่ห้องกันให้เต็มตาบาดตา
เฮ็ดหยังล่ะ
พริกไทย พริกไทยตัว
ขาแดงบ่เอา
นี่กระเสียวเมื่อบัดนี้ ไปก็บ่เห็นดอกอันปลาละดอก กระเสียวเมื่อละบัดนี้ มันเห็นเหตุก็จะกลับบ้านแล้ว
จุ่มหรือบาน
น้ำครู
จูม ใบเดียวกับโป๊กไว้ให้อยู่อยู่
มันโผล่ไปหายมันบ่ยอมเลยแหม
อืม
เกียบปีนแล้วปีนอีกเห็น
ได้อยู่แถวนั่นล่ะมื้อเช้าก็ได้ พอดีแม่ปีกเอิ้นกับเจ้าทอนตัว
ทำไม
ออกเมื่อแล้วพี่น้อง เมื่อนี่ออกเมื่อเร็ว ใส่เวลาชั่วโมงกว่าๆว้ายเฮ็ดเฮ็ด เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด โอ้ยขอบคุณค่ะ เมื่อไรยังพอ สวยงามอ้ายเมื่อใดบาน เป็นผลงานแม่อุ๋ย บานสิบ่ได้เนาะ ได้แกงคือเก่า ไปแล้วจ้า ลำลำรวยๆเด้อมันมาเด้อมือนี่ มีโชคมีลาภกันทุกคนเด้อ ไปแล้วจ้า